มาจ้า กินบักม่วง รอบบ่าย น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม กินไปแล้วมื้อนึงหั่น อัดไปแล้ว จักวิดีโอไปไส หาบ่พ้อ ใจหายอยู่นี่ <laughs> มะม่วงน้ำจิ้ม พริกป่น ข้าวคั่ว ปลาร้า น้ำปลา น้ำตาลเนาะจ้ะ มาเด้อ ผู้ใดอยากน้ำลายแตกนำยายนุช ยั่วๆ ยั่วๆ รอบบ่าย <laughs> แก้วินแดดพี่น้อง แก้วินแดด นั่งอยู่ในห้องแอร์ก็ฮ้อน โอ๊ย อากาศจะแม่นฮ้อนคักฮ้อนแน่ มาเด้อ ผู้ใดอยากน้ำลายแตกยั่วๆ พุ้นนะ ตุ้ยๆ แซ่บๆ น้ำจิ้ม ม่วง น้ำดอกไม้ ส้มอยู่พี่น้อง คำแรกก็ส้มอยู่ คำต่อไปก็บ่ส้มดอก ใจหายเจ้าของเฮ็ด อัดไปแล้วจักไปไส คนมันเก่งเนาะพี่น้อง <laughs> เสีย วิดีโอเสีย แดดฮ้อนอยากกินน้ำส้มนะพี่น้องเนาะ กินส้ม แก้วินแดด <laughs> มะม่วงกรอบดีดี ซื้อมาแล้ว เอามาปอก ปอกแล้วก็ล้าง หั่น แล้วก็ไปใส่ช่องฟรีซไว้ ก่อนสิกินจัก 5 นาที 10 นาที คิดอยากกินอันบักข้อบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ บักข้อเพิ่นสิมีหน้า หน้าใดล่ะ หน้าตกกาเนาะจ้ะ ตกกา เอ้ย บักข้อ สิแหม เอามาแกะห้อย แกะโห้ยโห้ยโห้ยแล้วสดเนาะพี่น้องเนาะ บ้า บ่ทันฮอดยามมันเนาะ ฮอดยามมันนั่น แพงปานหมากทุเรียนเด้อจ้ะ โลละ 60 70 80 90 คือกันล่ะ ออกมาใหม่ บ่คือบ้านเฮา ไปหาเก็บกินนะ นำท่งนำท่าเนาะจ้ะเนาะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้านะคะ
น้ำจิ้ม ใกล้สิหมดแล้ว <laughs> เพิ่นนึงเฮ็ดมาหลายอยู่ เต็มนี่แหละ วันนี้เพิ่นเฮ็ดคลิปไปแล้ว คลิปเพิ่นเสีย เพิ่นเลยมากินอีกรอบสอง <laughs> บ่แม่นคลิปเสียดอก คือเพิ่นลืมกดวิดีโอก็บ่จัก อยากกินหมกฮวก <laughs> อยากกินหมกฮวก ใส่ลูกโดด นี่เนาะพี่น้องเนาะ เอาข้าวเหนียวคำใหญ่ตุ้ย โอ้ย เอาสเต็กมาแลกก็บ่ยอมเด้อ หากินนำบ้านเฮาเนาะ บ่ได้กินโดนละ คิดฮอด คิดฮอดฮวก อันคิดแต่ละหน้าหน่อยนะ โอ้ บ้า น้ำลายแตกนำยายนุชป่ะจ้า ไปแล้ว เกลืองกึก ไปกินน้ำก่อนพี่น้อง